สวัสดีครับวันนี้นะครับจะพาเติมเงินของเราเองนะครับ หรือของเพื่อนหรือของคนอื่นนะครับ ได้ ทุกค่ายเลยนะครับได้ทุกค่ายเลยง่ายๆนะครับแอปที่จะแนะนำวันนี้ก็คือนะครับเป็นแอปของ ธนาคารกสิกรไทยนั่นก็คือ K Plus นะครับ K Plus ของกสิกรไทย หลังจากที่เราได้ติดตั้งแล้วนะครับเราติดตั้งไป Play Store นะครับแล้วก็ พิมพ์ค้นหาไปว่า K Plus นะครับ K Plus นะครับ K Plus ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ให้ทำการติดตั้งไปนะครับแต่ของผมเนี่ยติดนะครับถ้าที่ติดตั้งตรงนี้นะครับแต่ของผมติดตั้งแล้วนะครับผมจะขอออกมานะครับเข้าสู่หน้าจอหลักตรงนี้นะครับเมื่อเราติดตั้ง K Plus เรียบร้อยแล้วมันก็จะมีขึ้นมานะครับมันอาจจะขึ้นมาอยู่ท้ายสุดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับก็ให้เรา ตามหาให้เจอนะครับหรือไม่ก็คัดลอกมาไว้ข้างหน้านะครับเมื่อได้ แอป K Plus มาแบบนี้แล้วก็ให้คลิกไปที่แอป K Plus นะครับ เมื่อได้แอป K Plus แล้วเปิดขึ้นมานะครับมันก็จะ เข้าสู่หน้าต่างของ K Plus แบบนี้นะครับให้เรานะครับถ้าเรายังไม่ได้ทำเป็นรายการโปรดเอาไว้ตรงนี้นะครับถ้าเป็นเราเติมเงินของเราเองเป็นประจำเนี่ย ให้ทำเป็นแบบนี้นะครับ ให้ทำเป็นรายการโปรดไว้แบบนี้นะครับคราวต่อไปแล้วก็คลิกตรงนี้แล้วก็เติมได้เลยนะครับถ้าไม่งั้นนะครับเราก็เข้ามาตรงธุรกรรมตรงนี้นะครับ พอธุรกรรมนะไม่ว่าจะเป็นธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่เขาจะให้เราใส่นะครับใส่ รหัสยืนยันนะครับที่จะเข้าไปใน K Plus ของเราเราก็ใส่เข้าไปนะครับ เมื่อใส่ถูกเรียบร้อยมันก็จะเข้ามาแบบนี้นะครับเข้ามาสู่ K Plus แบบนี้นะครับเราก็ให้ไปที่ เมนูที่2นะครับคำว่าเติมเงินนะครับเติมเงิน มันก็จะเข้ามาแบบนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นเติมของ AIS AIS One to Call dtac True นะครับขึ้นมาได้หมดเลยนะครับ เราก็ไปที่เบอร์มือถือนะครับ ไปที่เบอร์มือถือนะครับแล้วเราก็เลือกว่าวันนี้ผมจะแนะนำเป็นการเติม AIS One to Call นะครับ ของท่านเป็นแบบไหนท่านก็เลือกเอานะครับแบบนี้นะครับเนี่ย ถ้าของท่านเป็น dtac ก็เติม dtac นะครับถ้าของท่านเป็น Penguin ก็เป็นนะครับหรือ To Move H แบบเติมเงินนะครับหรือ Bye Bye Cat นะครับหรือ AIS One to Call นะครับ ผมเติมนะครับ One to Call ให้ดูแบบนี้กรอกหมายเลขทวงไปครับผมจะใส่หมายเลข นะครับสมมติผมจะเติมให้เบอร์นี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับใส่เบอร์ถูกต้องนะครับใส่จำนวนเงินนะครับเขาจะมีให้เลือกนะครับเป็น20 50 100 150 200 250 300แล้วแต่นะครับผมจะเติม ยกตัวอย่างการเติมแค่สักประมาณ50 บาทพอนะครับแล้วก็กดไปที่ ยืนยันนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ให้คลิกไปที่คำว่าต่อไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะถามว่า คุณต้องการเติมเงินจากบัญชีของคุณเนี่ยไปที่เบอร์ AIS 12call เบอร์นี้นะครับจำนวนเงิน50 บาทที่สำคัญคือฟรีค่าธรรมเนียมไม่มีค่าธรรมเนียมแม้แต่บาทเดียวนะครับถ้าเรายังไปเติมที่ตู้เติมเงินตู้ อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังมีค่านะครับค่าในการ เสียค่าธรรมเนียมให้กับการเติมนะครับอันนี้ไม่มีนะครับง่ายและสะดวกเป็นเงินในบัญชีของเราเองนะครับให้เรากดยืนยันนะครับถ้าเราตรวจสอบความเรียบร้อยถูกต้องแล้วให้กดยืนยันนะครับ แค่นี้ครับเขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ย ปิดนะครับตรงนี้นะครับเพิ่มไปรายการโปรดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อนะครับ เติมเงินนะครับ เราจะบอกว่าอะไรนะครับเติมเงิน ใส่เป็น AIS นะครับ ว่า one two call ใส่หมายเลขเข้าไปก็ได้ครับว่าหมายเลขอะไรเมื่อกี้นะครับ เราเผื่อเรามีหลายอันนะครับเราก็ใส่หมายเลขยืนยันเข้าไปด้วยว่าผมจะเติมแบบนี้ไม่ได้นะครับยาวไป สั้นๆก็ได้นะครับเขาไม่ให้ยาวนะครับ บอกว่า AIS นะครับ เรียบร้อยนะครับบันทึกจำนวนเงินก็ไม่ต้องนะครับเราเพิ่มไปที่หน้าแรกก็ได้ครับถ้ามันขึ้นมาเราก็จะได้ใช้งานตรงนี้ได้เลยแล้วก็กดตกลงนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้นเราจะทำธุรกรรมอะไรเราก็กลับไปหน้าธุรกรรมได้เลยนะครับตรงนี้นะครับหรือเราต้องการเสร็จเรียบร้อยเราต้องการออกจากระบบเราก็ไปที่ ออกจากระบบตรงนี้นะครับแล้วก็ตอบตกลง นะครับอันนี้ก็คือการเติมเงินไม่ว่าจะเป็นเงินเติมเงินให้ตัวเองเติมเงินให้เพื่อนหรือเติมเงินให้คนอื่น ได้แบบง่ายๆด้วยแอป kplus ของธนาคารกสิกรไทย ทั้งง่ายและสะดวกเติมได้ทุกเครือข่ายนะครับเติมได้ทุกเครือข่ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะเอาไว้เท่านี้นะครับถ้าคลิปนี้นะครับพอมีประโยชน์กับท่านอยู่บ้างนะครับหรือว่าท่านที่เข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้ กดติดตามกันนะครับก็รบกวนให้กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ถ้ามีคลิปดีๆนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับก็อยากจะรบกวนนะครับ ช่วยกดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ ถ้ามีคลิปดีๆ จะได้รับชมคลิปจากทางช่องนะครับ